สวัสดีค่ะ ต้นหอมยืนยันไม่ได้ทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ถามกลับอัจฉริยะคำถามแบบนี้ ต้นหอมยืนยันไม่ได้ทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ลั่นบริษัทที่ทำถูกกฎหมายเคยชี้แจงไปหมดแล้วขออย่าเหมารวมเหมือนคดีดิไอคอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกเจ็ด หลังจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาเปิดเผยว่ามีสสพรรคหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัททำแชร์ลูกโซ่ โดยมีดาราสาวอักษรย่อตอเต่าและดีเจดังสองคนทำการขายสินค้าลักษณะคล้ายดิไอคอน แต่มันร้ายแรงกว่าตรงที่ระบุว่าผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลี แต่จากการตรวจสอบพบว่าโรงงานผลิตอยู่ที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ล่าสุดต้นหอมศกุนตลา เทียนไพโรจน์ ดาราพิธีกรชื่อดังหนึ่งในดาราที่ถูกนายอัจฉริยะกล่าวพาดพิงชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสถึงกรณีดังกล่าวว่า เธอไม่ได้ทำธุรกิจดังกล่าวมานาน ห้า ปีแล้วยืนยันว่าผลิตภัณฑ์และรูปแบบบริษัทที่ทำเมื่อ ห้า ปีก่อน ก็ดำเนินธุรกิจแบบถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีจริง เสียภาษีอย่างถูกต้องแต่มีการขอจดทะเบียนเพื่อแพ็คของที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี และมีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานอย.และกรมศุลกากรและสคบ ตอนที่เป็นข่าวเมื่อ ห้า ปีก่อนก็ได้เคลียร์ชัดเจนหมดแล้ว และช่วงที่ตลาดออนไลน์ประสบปัญหาทางบริษัทก็ให้ลูกค้าหรือตัวแทนจำหน่ายนำสินค้ามาเคลมและช่วยเหลืออย่างเต็มที่มาตลอด ไม่อยากให้เหมาว่าดารานักแสดงที่ทำธุรกิจขายตรง จะเข้าข่ายทำผิดกฎหมายเหมือนกรณีของดิไอคอน อยากขอความเป็นธรรม พร้อมถามกลับว่ากรณีที่มีผู้เสียหายไปร้องเรียนกับนายอัจฉริยะ ไม่ทราบว่าเป็นผู้เสียหายจริงหรือไม่ หรือเพราะเหตุใดถึงมาร้องตอนนี้จึงอยากให้นายอัจฉริยะสอบถามกับทางผู้เสียหายให้ชัดเจน และหากไม่เป็นความจริงก็ให้แก้ข่าวให้ด้วย เพราะดารานักแสดงที่ถูกพาดพิงได้รับผลกระทบจากการออกมาให้ข่าวดังกล่าว ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ